ใกล้วันสงกรานต์นะครับ วันหยุดยาวนะครับ ถ้าใครยังไม่มีแผนไปเที่ยวนะครับ มาที่ BENZ NK ของเราได้เลยครับ เรามีรถสวยให้เลือกชมกันเลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับ มีรถ BMW X4 20d M Sport คันนี้เลยครับ ใครยังไม่มีรถไปเที่ยวสงกรานต์ครับ ราคาเร้าใจมากๆ ต้อนรับหน้าร้อนที่อากาศร้อนนะครับผม 2,190,000 บาท ขับกลับบ้านได้เลยนะครับ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,000 cc Twin Turbo 194 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ X-Drive ด้วยนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนั่นเอง คล้ายๆกับตัว 4MATIC ของตัว Benz นั่นเองนะครับ ถ้ารุ่นนี้เทียบกันนะครับ เอ๊ะนึกไม่ออกว่ารุ่นไหนก็คือตัว GLC 250 Coupe นั่นเองนะครับ หรือว่า 220 Coupe ก็จะเป็นเทียบกับตัว X4 คันนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวสี Sapphire Black นะครับ ภายในเป็นสี Tacora Red นะครับ เป็นเบาะหนัง Vernasca สวยงามนะครับ ดีไซน์ทรงสปอร์ตเป็น SUV สไตล์คูเป้นะครับ 5 ที่นั่งด้วยกันนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวชุดแต่งแบบ M Sport รอบคันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าแบบ M Sport นะครับ ดูดุดันสวยงามนะครับ กระจังหน้าคันนี้นะครับ ตกแต่งสีพิเศษ High Gloss Black เข้ากับตัวรถที่เป็นสีดำได้เป็นอย่างดีนะครับ เพิ่มความดุดันความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองนะครับ ดูเส้นสายที่ฝากระโปรงครับเขาจะเน้นความสปอร์ตมากเลยนะครับ นี่คล้ายๆ Power Dome เลยนะครับผมมีความแข็งแรงก็ดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเองล้อแม็กนะครับตัวนี้ให้มาเป็น Double Spoke M Sport นะครับขนาด 19 นิ้วด้วยกันเป็นสี Hyper นะครับสวยงาม ถ้าเป็นตัว Benz GLC Coupe เนี่ยเขาจะให้มาเป็นหลังคา Sunroof นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลังคาพาโนรามาที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับทำให้ห้องโดยสารโปร่งสบายนะครับผม ดีไซน์ด้านท้ายสวยงามนะครับ มีไฟท้ายแบบ LED ทรงยาวนะครับผม แล้วก็โลโก้ X4 นะครับ xDrive 20D อย่างที่บอกไปไม่ว่าเป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเอง แล้วก็ยังมีระบบ Hand Free Access ด้วยนะครับ เตะเปิดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นฝาท้ายที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ความจุห้องสัมภาระด้านหลังประมาณนี้เลยนะครับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เนี่ยหายห่วงเลยถุงกอล์ฟไม่ต้องพูดถึงเลยครับ อีกอย่างหนึ่งครับเวลาเราเปิดเนี่ยเราสามารถสัมผัสที่โลโก้ BMW ตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นนะครับเรามีให้เลือกมากกว่า 150 คันนะครับเข้าเยี่ยมชมได้ที่ www.benzk.com ของเรานะครับหรือว่าง่ายๆนะครับสนใจ BMW X4 คันนี้นะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับภายในนะครับเป็นเบาะหนัง Vernasca นะครับสี Tokara Red นะครับออกแดงหม่นๆสวยงามหรูหรานะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อม
Yes.
memory ฝั่งคนขับนะครับนั่งสบายนะครับคล้ายๆเบาะทรงสปอร์ตด้วยนะครับพวงมาลัยเป็นหนัง Nappa นะครับมี M Sport ด้วยนะครับมี Paddle Shift ให้เรียบร้อยนะครับหน้าจอฝั่งคนขับเป็น LCD BMW Cockpit Live Professional นั่นเองนะครับ ตัวนี้เวลาเราปรับโหมดการขับขี่นะครับ หน้าปัดเนี่ยเรือนไมล์ต่างๆ เขาก็จะปรับเป็นตามโหมดที่เราปรับด้วยนะครับ เราปรับโหมดสปอร์ตก็จะมีโลโก้ M มาสวยๆนะครับ เก๋ๆด้วยนะครับผม หน้าจอตรงกลางเป็นมัลติมีเดียนะครับ ตัวนี้เป็นระบบทัชสกรีนให้เรียบร้อยนะครับ ดูค่าต่างๆของตัวรถได้ง่ายๆ มี Navigation ตัวกล้องถอยหลังนะครับ แล้วก็มี Parking Sensor ทั้งหน้าและหลังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ควบคุมโดย iDrive ตรงคอนโซลกลางนั่นเองนะครับ แล้วก็ อุณหภูมิแอร์นะครับ ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ ตัวนี้ตรงกลางเป็นช่องวางแก้วนะครับ แล้วก็มี Wireless Charger ให้ตรงนี้ด้วยนะครับสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เครื่องเสียงที่เป็น Harman Kardon ด้วยนะครับ เสียงดีเสียงใส สบายทุกการเดินทางแน่นอนครับ ที่นั่งด้านหลังนะครับ นั่งสบายกว้างนะครับ แล้วตัวเบาะเขาเนี่ยค่อนข้างดีไซน์ออกมาให้นั่งสบายจริงๆเลยนะครับ รองรับ ISOFIX นะครับ ใส่คาร์ซีทเด็กได้เลยนะครับ มีที่ปรับอุณหภูมิแอร์ด้านหลังนะครับ ปรับพัดลมแอร์เนี่ยแยกจากอิสระจากด้านหน้าได้เลยนะครับสุดสบายมากๆเลย ตัวรถก็มีไฟ Ambient Light ด้วยนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สวยงามมากๆเลยครับรถกันอีกหนึ่งทีนะครับกับ BMW X4 20d M Sport คันนี้นะครับ รถปี 2019 นะครับ ยังมี BSI ถึงเดือนมิถุนายนปี 2024 นะครับ เลขไมล์ 68,000 กิโลนะครับ ราคาสุดพิเศษที่ BNK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่ 2,190,000 บาทเท่านั้นเองครับ คันนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเลยนะครับ มาที่ BNK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ